ก่อนอื่นก็ขอหวัดดีวัยรุ่น Free Fire ทุกคนครับ EP นี้มาในโหมดฟังก์ชันทีม 4 อีกแล้วครับ ช่วงนี้อาจจะเห็นอ้าวน้องมินไปแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวหาคนมาเติมอีกสักหนึ่งคนครับ สับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆครับไม่ แล้วลุงมากับใครครับเนี่ย แหลงแกนด้วยนะครับอดีตลูกแคนลุงหนวดเลยครับน้องเกตนะครับ เดี๋ยวหามาเติมอีกสักหนึ่งคนครับ ช่วงนี้บางคนถามว่าทำไมลุงหนวดยังอยู่แค่2หรือ3ดาวตลอดเลย เพราะว่าลุงหนวดลง2-1กับ4-1ครับ ซ้อมลงเล่นเรื่อยๆครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะเอาคลิปมาฝากครับสำหรับการลงเล่น 4-1 2-1 ครับ เอามาเป็นแนวทางในการพัฒนาฝีมือของทุกคนแล้วกัน skill ตัวละครลุงก็เปลี่ยนไปเรื่อยครับ เดี๋ยวเย็นนี้อาจจะเปลี่ยนตัวละครเล่นใหม่ รู้สึกว่าเล่นตัวเดิมๆทักษิยะก็อาจจะเบื่อครับ เดี๋ยวไปดูกันใน rank ช่วงเย็นนี้แล้วกันว่าจะเล่นตัวละครตัวไหนนะครับ
แล้วเขาว่าจะ
เดี๋ยวไปดูความป่วนความตึงความมึนความเฮฮาสนุกของทีมงานชุดนี้ครับ
ใส่หูฟังเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ได้ยินเสียง
อาจจะมีคำพูดที่ไม่สุภาพก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามน้องๆเขาด้วยแล้วกัน
หวานอะ
รับชมดีกว่าครับ
เฮ้ย ลุงลุง เอ้ยลุง
โดนอะไรอ่ะ
ลุงเย็ดเลย ดูลุงหนวดต้องเล่นตึงเนี่ย
ขอของหน่อย
อืมไม่ใช่
หน้าลุงหน้าลุงหน้าลุงมีตัวนะ ตั้งไอวอลไม่ทันว่ะโทษทีโทษทีโทษที พลาดเองนะครับพลาดเองคราวนี้ก็ความหวังก็อยู่กับน้องๆทั้งสองคนแล้วครับ เจ้านาวินกับอาจารย์เกตนะครับ ยังไงซะ ศักดิ์ศรีร่างแกนก็น่าจะค้ำคอเขาครับ
ไข่
ลูกถอยเลยลูก
สำหรับอาจารย์เกตนะครับ
ไข่ลูก
ลูกลุงหนวดไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ที่ไหนเนี่ยโหตั้งชื่อคล้ายกันเลย ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย
ผู้ชาย
เฮ้ยเป็นเกย์เหรอ สงสัยเป็นเกย์อันนั้นอ่ะคนนั่นอ่ะที่ยืนกับลุงหนวด ถอยเลย โอ้ยถอยเลย ถอยถอย ลูกลุงถอยเลย โอ้ย
ไม่ใช่
บอกกันมาตรงๆชื่ออะไร
ก็ตามชื่ออะ
เออไม่ออก Ranking Romy บลูปโปโปโป ชื่ออะไรเนี่ย อ่านให้ฟังหน่อย
คนหล่อ
อะ อะคุณหล่อมีในโลกด้วยเหรอ
ใช่
ใจเย็นนะไม่ใช่ลูกลุง
ผมไม่ใช่ครับ คุณมั่วเลย
หลุดเลยลิ้นอย่างนี้
โอ้น่ากลัวจังเลยอ่ะพี่
ตามลุงหนวดไปลุงหนวดตัวแบก อยู่กับลุงไม่มีใครอะไรเราได้ เฮ้ย
กี่โม
เดี๋ยวมันจุดสีแดงมันมีคนตรงเนี้ย จุดสีแดงขึ้นแปลว่ามีคนนะครับเขาจ้องจะเล่นคุณ
อืม
ไอ้สัตว์โคตรตึง เฮ้ยแองโกทำไมเล่นเก่งจังอะ
โอ้
เอ้าตายแล้วเหรอ
ตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียว
จริงๆอะ
ไอวอลหมด
เอาโดนยีดเหรอ เอ้าอี โอ้หน้าจอเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยโอ้
เป็นอะไรโอ้หน้าจอ แม่กดยิงไม่ได้
ตัวเดียวตอนเนี้ยน่าจะเหลือตัวเดียว
เขาจ้องจะเล่นคุณนี่ไงโดนแล้ว ลุงถอยเลยลุงมันใช้โปรลุงถอยเลย
ครับ
นี่นะเวนไปชุบหน่อยพี่
เรียบร้อยพี่นาวิน
ตาหมู ใส่ยาตาหมูกินครับใส่ยาไอ้ลุงไปช่วยพี่เขาก่อน เฮ้ยลุง ทำไมลุงลิ้นแบบนี้เนี่ย
โอ้มันไม่เข้าโกดังไปแล้วอ่ะ
ใจเย็นพี่ยังไม่มีปืน ไม่ใช่ลูกลุงหนวด
มันอยู่ไหน
ออกไม่ได้ครับด้านนี้ครับโคตรตึง
โอ้ โอ้ออกไม่ได้ท่าน
ตบมือครับตบมือตั้งอยู่สีเดิม สวยสีนั้น
โอ้สองตี้ หกแล้วไม่เอา
ตีหนึ่งตีตัวเดียวนะ
ไปแบบ
ถูกยึดตูด
ไปดีกว่า
เยี่ยมโง่หยับกับระเบิด แม่ง แล้วมันหยับกับระเบิดผมสร้างกับระเบิดแล้วมันไม่เห็นนะ มาตรงไหนวะอีก ชุบหน่อยอี อุ้ยได้ แม่งอยู่ดีก็วิ่งมาจับกับระเบิด แม่งพูดคำหยาบเยอะเกินละ สวยฮีสวย โอ้ยไม่ใช่ฮีดิเพื่อน
ลุงครับมีอีกตัว
ทำไมฮีเขาใส่ skin แบบนี้เนี่ย skin ลูกซอง
Double kill.
สวยไม่ได้ถึง
เอ้ย
พี่ พี่
โอ้โห ยิงทะลุ
โอ้
อว
ย
ส่วนผมมีอยู่ประมาณ 800
พออีกแล้วตอนนี้ แต่ skin มั่วเกินตอนนี้
เอาเลยนาวินเอาเลย
เอ้า ระวังเดี๋ยวโดนยึดตูดนะพี่
ของผมมี800สวย
ลุงหนวดจะชุบตรงไหนล่ะ
ระเบิดสูตร
ลุงหนวดก็จะโดนอยู่แล้วเนี่ย โอ้ นี่ โอ้
โอ้
ปวดหัวว่ะ
ไปชุบเลยโดดลงไปชุบเลย
เยี่ยมเลย
ตับหมู
ขวามีตัวขวามีตัวฮัลโหลขวามีตัวนาวิน
ใส่ยา ตับหมูถึงก็ใส่ยา
ขวา
ขวามือ โอ้โห ตาบอด
ตรงหินน่ะเห็นไหม
I will ensure the Yagami name lives on.
เอ้ย 600 ป่ะ สวยไม่ได้ถึง ผมพูดมากจัดเลยแต่เนี้ย ไม่เห็นเฮ้ยเดี๋ยวทำอะไรของกูวะ ทำอะไรวะ อยากโดนเหรอ เหี้ย
โอกาสสุดท้ายแล้วครับที่เราจะได้เกิดมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าดาวรอบนี้ก็คือหมดสิทธิ์ที่จะได้เกิดแล้ว ก็ขอบคุณ น้องๆชุดนี้นะครับ ลูกๆหลานที่ชุบลุงมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ถึงจัดประหลัดบอกครับทีมงานชุดนี้ถึงจะพูดเก่งแต่ก็ พูดเก่งก็ยังเล่นตึงก็ยังก็โอเคครับอารมณ์รวยกันไปครับ ไปครับตั้งใจเล่น
ขอของหน่อย
EP นี้เราจะต้องบูย่าให้ได้สักหนึ่งเกมครับ ฟังเพลงตึงๆไปเลยแล้วกันครับ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
Triple kill.
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, Always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams. Then you hit your teens, life ain't really what it seems. Try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.